มามามา เอาไปกับเขา
สวัสดีเดือน 4นะครับ เดือนเมษานะครับ วันนี้ เรามีผลงานมาให้ชมนะครับ วันนี้มีแขก VIP นะครับ CIO นะครับ CIO นะครับ จาก เมืองไทยนะครับ3ท่านนะครับ มาลุยวันนี้นะครับ สาย ล่าพันทะเลนะครับ CIO <laughs> นี่เป็นบรรยากาศตอน เย็นนะครับ หลังบ้านนะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับ ตอน 4:30 นนะครับ ตอนนี้ไต้หวันก็เข้าสู่ภาวะปกตินะครับ หลังจากที่แผ่นดินไหวไป 2-3 วันก่อนนะครับ ก็ กรมอุตุเตือนอย่าประมาทนะครับ ประมาณอีก 3-4 วันไม่แน่นะครับ อาจจะมีแผ่นดินไหวนะครับ ที่ภาคกลางหัวเหลียนนะครับ ก็ให้พี่น้อง คนไทยรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ อันนี้มาดูต้นมะกรูดนะครับ ต้นมะกรูดอายุ ประมาณ10 กว่าปีนะครับต้นนี้ บอกว่าสุดจัดนะครับ แล้วตอนนี้ก็ออกลูกนะครับ ให้ได้ลูกแล้วนะครับ ดูครับ เห็นไหม ให้ลูกอยู่4 ลูกนะครับ ให้ลูกดกนะครับ ปีนี้ปีที่แล้วได้3 ลูกนะครับ ปีนี้ได้4นะครับ ก็บรรยากาศนะครับ หลังบ้านนะครับ มาดูให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ทีมงาน สายล่านะครับ
แรงงานพม่า
ทีมงานนะครับที่สั่งตรงมาจากเมืองไทยนะครับสามสหายขุนศึกนะครับ
แรงงานพม่าครับ
นี่ครับ วันนี้เราได้ หอยแมลงภู่นะครับ โอ้โหใส่ พอมีแต้มนะครับ มีแต้ม หอยแมลงภู่ รุ่นนี้นะครับ ก็หอยนางรมนะครับ หอยนางรมแก่เรียบร้อยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นท่านแรกนะครับ ไอ้หนุ่มรอนะครับ สวัสดีกันกะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีดีดี
สวัสดีครับ
สวัสดี ครับ
หมดชนิด
ท่านต่อไปนะครับ นี่นะครับ
สวัสดีครับ
และนี่นะครับ แม่พญานะครับ
นางพญา
นางพญาผมขาวนะครับ วันนี้เราทำกันอยู่หลังบ้านนะครับ
เดี๋ยวข้างบ้านเขาจะรู้ว่า ก็เลยทำหลังบ้าน
แล้วเขาจะกินของพวกเราฮะ
โอ้
ก็เดี๋ยวเราเอาหอย แมลงภู่หอยนางรมนะครับ ไปใส่ตู้ไว้ก่อนนะไม่งั้นมันจะเสียนะครับ
มันไม่เสียครับพูด เลย
แบงค์เอามาก็ไหม
จะว่าค่ะ
ฮะ
จะแบ่งให้กันกระแสว่า
ผีเดี๋ยวพังนะ
มันเป็นเขี้ยวป่ะ ไหวอยู่
บ่ต้องเอาไปแยก
เดี๋ยวหรือนี่คือก้อนหินวะ
ตัดทีนึงมันขาด
ก้อนหินละ
นี่มันใครจะเก็บมาล่ะ
ใส่ให้กันได้ไหม
แต่มัน ก็นั่น
โอ๊ย
ไปปุ้มไปอ้วนไหนน้อง
วับเขา
ไม่เดี๋ยว
ฟับเขา
วับเขา
เอานั่นนะ เอามาของ
ตรงนี้ไม่เยอะมาก
เออมันหมดตัวไปเสียใจจะใคร
นี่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 ตู้นี้ เอาไปเอาตังแล้วอยู่นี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 ่ ไม่ไม่นี่แล้วทำไมไม่นี่กดตรงนี้ครับ ไม่ไม่ไม่โอ้ย นี่น้ำเอาโอ้
รถถีบแกก็จอดอยู่นี่ ยานั่นบอกขยะมาไว้แล้วแหละ
บอกมาแล้ว ผีมันจะบอกคมกับลูกกางไกเนี่ยโอ้เนี่ยไปเลยละ
แล้วป่ะเราเพิ่งฟังตีหยาที่เอาถังขยะมาทิ้งนี่
เราฟังอย่าง
เราเตอะ
ฟังอย่าง
เออปีกอขี้เสื้อไป
มีอย่างน่าฟัง
จ้าจ้าจ้าเรา
แต่จะให้เราอย่างเดี๋ยวนี้เป็นไปไหนแล้วบ่ฮู้
เออเราคือพักก่อน
ตายแล้วบ่ฮู้
ปอผู้ถูกอาจจะแก่ตายแล้ว
บ่หันแล้วเนี่ยบ่หันไปแล้ว
เอ้ยแต่ปลาหน้าบ้านเขาคือใครอะ
ไหน
ฮะ
คนไหน
หน้าบ้านเขาเนี่ย
หน้าบ้านสีรถ อะไรวะ
ยายบ่จะป้า
เออ
ประตูสีแดงอ่ะ
เออ
ประตูที่หน้าบ้านประตูสีแดงเขาเนี่ย
เป็นหยัง
บุ้งไข่บุ้ง
เออใครอะ
บ้านไข่บุ้ง
ปอกมันจักก็
มาถามหาแต่มาถามแต่
เออมันถามหาแม่แล้วก็ ไอ้อย่างมึง
ยาย
แล้วโชว์หลุมหอยคือพอ โชว์หลุมหอยแบบเนี้ย แบบเนี้ยคือพอ
แต่โซ
ฮะ
แต่โซอาม่า
ปลานั่น
ยายอุ้ย
เออ เออเหลียกป้าแล้วมันจะเป็นหยัง
อาม่า
อากง โอ้ย
พอแล้วค่ะนี่
กิน ให้หมดแล้วนะแม่ให้หมดแกละ
คนเดียว ฮะ คนเดียวกะสองคน
สองคนแกน้อยมันจะมีไหนแกบ่ได้น่ะ
แล้วก็ฮือไปเลยกะเก็บหน่อย มาเล่นนะ
ตัดเนี่ยกะ ไม่ขอ
มาตัดละโง่แล้วเปิ้นจะนั่นไปเลยเดี๋ยวเปิ้นไปใส่เขาเดี๋ยวผมก็
อือหือ
ใช่กะ
เอ๊ะ
แกน้อยมันจะมีจิ้นผีเดี๋ยวบอกแล้วเดี๋ยวมันจะบาดมือเดี๋ยวจะได้เลือดละ
โอเคโอเค
อ้าวตัวกลัวเลียดนะ
อืม
บอกว่าบ่ต้องไปเนี่ย
โอเค
มันเซ็ตหมดแล้วนี่มันต้องเนี่ยนั่นเอาเฮือมาหมดเลยน่ะนั่นนั่นคู่เขาน่ะมันต้องไปใส่แล้วแม่
เอามาเออ
ได้
มันเสียเวลาแล้ว
จะล่างหน่อยนะ
จะได้ร่างของเขาละ นั่นน่ะเคาะให้แกว่าน่ะ มันจะมีจิ้นแกอย่าเอาแกะไว้ได้
งดให้ขวางลงน้ำเลยเลย
คนนี้ใส่กระมังหั่นก็ควางไว้ง่ายบ่
ปัดลงน้ำเป็นพอป่าบางเด้งบางเด้ง
นี่อย่าเอาไปหยัง
เอามาต้มกินเอาโป้
จะเอาหยัง
เอามาต้มกินน่ะ
มันมาใจมันใจ
มันกินมันจะได้มันต้องแก้ก่อนเข้าใจก็ไขว่าหอยนางรมถึงกินได้
อันนี้ก็ทิ้งไปแล้วเนาะ
แกได้อ่ะ
ฮะทิ้งอ่ะมาแงเกิดใส่แล้วครับ
ทิ้ง ก็บอกทิ้งของพี่พี่อ่ะหนูก็ต้องทิ้งได้กะ
เออเออทิ้งได้ไป
แกน้อยครับโอเค
เอาเดี๋ยวเก็บ
เดี๋ยวเขาล่าง
ตัดได้
เดี๋ยวเขาล่างแกนใหญ่เสร็จแล้วเขาเอาซ่อนไว้เอาซ่อนไว้
ป่อเก็บไหนอ่ะพี่พี่มันใจหนูเก็บอ่ะ
นี่กะงดใส่นี่แล้วก็ให้ปีผีเอาขวาง
ไป
บ่ใจหมายถึงอันนี้
กันใจอ่ะป่อ
กันไกลก็เอาแผ่นเดี๋ยวพอจะล่าง
มาล่าของโง่จะหันจะให้เห
โอเค ขวดน้ำก็เอามาไม่ก็บอก
ฮะ ไหนนี่ นี่อ่ะ
กินไปที่
เอาใส่ นี่เดี๋ยวคือแม่ลำล่าง
ล่างล่างล่างมัน
นี่วันนี้เดี๋ยวไปจะให้เดี๋ยวโทรให้แกมาเอาเนี่ยของเสร็จเรียบร้อยก่อน
โอ้ต้องป่าได้ตอนนี้บอย บ่นี่มีป่า
มีกะลูก
มันเออหยัง
ขอตกได้ก่อน
ตกบ่ได้มันน้ำบ่สะอาด
ไอ้อันนั้นน่ะปู่ขยะตีปออึงให้ป้าติวไหนแล้วป้าติวก็ใส่สายจูงให้มันน่ะ
อืม
มีเห็นว่า
เดี๋ยวอันไหนที่แม่จะกินกินแต่ได้แม่ก็ยักไว้แล้วก็ที่เหลือก็เอาใส่ตู้เอาใส่ถุงใส่ตู้ไว้กินได้ครับ
พ่อหนูเจอถ้วย
พ่อแน่
พ่อ
3-4 วันมันนี่
อืม
กินจะเสี่ยงก็
ป้าอึ้งจ๋า
หมดนี่
ช่างอะถามพี่กะ กินช่างก็
กินไปเสี่ยงก็หมดนี่
เปิดหน้ามาแล้วเอาเป้ไหม
กิน
อาจจะมาเสี่ยงก็ได้
กิน กินหมดนี่ก็ปั๊ดเเป็นอันนึงก็ อันนึงก็เป็นห้องว่าอันนึงก็
เอาเป้ไหมเจ๊
ความดันแล้วก็
แม่จะล่างหวยเนี่ยเร็ว
ป้อ
ของทะเลนี่มันบ่ให้กินเยอะนะ
โอ้ป้อขอเตอะไหนๆก็มานี่แล้ว
เพราะว่า เข้าใจอยู่จะกินก็กินแล้วมันจะนึ่งเสี่ยงก็ล่ะ
เดี๋ยวไปล้างมือกันเถอะ
ๆโลทาน
ล่างเพกะเดี๋ยวผี
ฮะ
เพ่มีอันนี้อยู่เลย
ไหนอ่ะ
มีก๊อกน้ำ
อ๋อ
พ่อ
ไหน
ก้นน่ะสายยางอยู่ก้น
แล้วแม่ล่างเป้ค่ะเดี๋ยว
ไปแล้ว พ่อจ๋าแม่ลินมาแล้วก็
เดี๋ยวเอามีด
ถ้าจะบ่
โอ้ย
อย่างมารวมให้
มาเดียว
มีด
นี่
มีดกรรไกร หลอบมือสองข้าง
แป้งหลังอะไร คัดได้ก็แป้งอะไร
นี่เท่าแกกี่ปีหัวอย่างนั้นมั้ง
อืม ปล่อยมันออกมาบ่ต้องเปิดประตูนะถ้าจะปล่อยมันออกมาบ่ต้องให้มันบ่
ไปเปิดประตูบ่ต้องบอกเขาได้แค่ไม่เหี่ยน
บ่ ฮะ
บอกได้แค่ไม่เหี่ยนเดี๋ยวมันปล่อยแล้วมันก็เอาอะ
เดี๋ยวรอแล้วพอปิดประตูมาแล้ว
เออปิดประตูแล้วก็บ่ต้องเอามันออกมาละ
ฮะ
บ่ต้องปล่อยมันนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะ ลู่ออกมาเราทำงานยังบ่แล้วแต่
อ๋อโอเคโอเค แล้วปิดไปเอาน้ำด้วยนะ
อาบเจ้าแต่เอออาบเลย
ตัวมันเหนียวหน่อย
กับสบู่อยู่บนห้องหั่นจ้ะกะ
อ่าสบู่สีดำ
เออ เออเอาลงมาไว้หลุมไหมเหรอ
ได้ได้ได้
เออบ่อาบเบิดก็อาบ
ตอนนี้